สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง วิชาเทคโนโลยี นะครับ วิทยาการคำนวณของม สาม นะครับ ตามหนังสือของสสวท นะครับ ในบทที่ สอง สร้างสรรค์ผลงานด้วยภาษา Python นะครับอ่ะเปิดมาปุ๊บเนี่ยหน้า สิบแปด เลย เขาก็มีทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะครับ ในการทบทวนความรู้ก็จะมีเรื่องของ for if else นะครับ แล้วก็ turtle นะครับอ่ะ คราวนี้เขาบอกให้ลองทำโปรแกรมดังนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะลองดูนะครับ คลิกขวา new Python file นะครับอ่ะผมตั้งชื่อเป็น turtle ศูนย์หนึ่ง อ่า ผมก็ from turtle import นะครับ ดอกจันเข้าไป นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ forward ไปหน้า หนึ่งร้อย แบบนี้ คลิกขวา run นะครับ มันจะมีหน้าต่างขาวๆเล็กๆ แวบขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะหายไป นะครับ ซึ่งเรามองไม่ทัน เราก็ใช้คำสั่ง exit on click อ่ะคำสั่งนี้เพื่อให้มันคาไว้นะครับอ่ะคลิกขวา run นะครับ ก็จะมีเส้นแบบนี้แล้ว forward ไปข้างหน้า หนึ่งร้อย แล้วก็มีหัวลูกศร นะครับ อันนี้หัวลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ ถ้าเราอยากให้หัวลูกหัวลูกศร ขึ้นข้างบน เราก็ให้มันหมุนซ้ายใช่ไหมครับ หมุนซ้ายไป เก้าสิบ องศา เราก็สั่งเลยว่า left L E F T left ไป เก้าสิบ องศาแบบนี้ คลิกขวา run นะครับ สังเกตว่าตอนนี้หัวลูกศรหมุนไปแล้ว นะครับ ถ้าเราจะทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เราก็ต้องทำแบบนี้อีกทั้งหมด สาม ครั้งใช่ไหมครับ ก็คือไปข้างหน้า เก้าสิบ เอ้ย ไปข้างหน้า หนึ่งร้อย แล้วก็หมุนซ้าย เก้าสิบ ไปข้างหน้าอีก หนึ่งร้อย หมุนซ้าย เก้าสิบ ไปข้างหน้าอีก หนึ่งร้อย ก็จะจบแบบนี้ นะครับ ผมก็ทำการ dup นะครับ หรือว่า copy ก็คือลากคุมแบบนี้นะครับ ใน Python กด Ctrl D Ctrl D Ctrl D แบบนี้ได้เลย นะครับ คลิกขวา run แบบนี้ อ่ะ ก็จะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ อันนี้มันเร็วนะครับ ผมจะทำให้มันช้าลงหน่อย ผมใส่ speed speed เป็นหนึ่งนะครับ ก็คลิกขวา run นี่ อ่ะ ดูนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว คราวนี้ นอกจาก เรื่อง turtle แล้วนะครับ เขายังพูดถึงเรื่องของ for ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ define function ก็คือการสร้างฟังก์ชัน อ่ะ คราวนี้อันนี้คือการทำซ้ำใช่ไหมครับ เพราะมันทำซ้ำถึง สี่ รอบ อันนี้คือรอบที่ หนึ่ง อันนี้คือรอบที่ สอง รอบที่ สาม แล้วก็รอบที่ สี่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตคอมเมนต์ไว้ก่อน กด Ctrl slash อ่า เพื่อคอมเมนต์นะครับ ผมมาสร้างฟังก์ชันใหม่เป็น define function ฟังก์ชันที่สร้างชื่อว่า draw draw นะครับ แล้วก็ผ่านค่าที่ชื่อว่า size เข้าไป อ่า นะครับ แล้วก็ indent เข้าไป ในฟังก์ชัน draw เนี่ย ผมจะทำอะไรบ้าง ผมก็จะให้มันทำซ้ำนะครับ ทั้งหมด สี่ รอบ คราวนี้ในการทำซ้ำสี่รอบ ต้องบอกก่อนว่าการทำซ้ำเนี่ย สามารถทำได้หลายคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งหลักๆ เลยที่ใช้ก็คือ for กับ while ใช่ไหมครับ ปกติเราใช้ for เนี่ย คือเราสามารถรู้จำนวนรอบ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ while เนี่ย เราจะไม่รู้จำนวนรอบ แต่นี้เรารู้จำนวนรอบนะครับ ว่ามันต้องทำทั้งหมด สี่ รอบ เพราะนั้นผมจะใช้ for นะครับ ก็ for i in range r a n g e range แล้วก็วงเล็บ สี่ เข้าไปแบบนี้ colon อ่า for i in range ทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ให้ทำทั้งหมด สี่ รอบ ทำอะไรบ้างครับ ก็คือ forward f o r forward ไปข้างหน้า หนึ่งร้อย ไม่ หนึ่งร้อย แล้วครับ ไปข้างหน้าตามไซส์อ่า เพราะเรารับค่าไซส์เข้ามาแล้วนะครับ นะ คราวนี้เราก็สั่งให้ left เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ก็ลองใช้คำสั่งดูนะครับ ผมก็สั่ง draw เลย draw size แบบนี้ผมให้ไป หนึ่งร้อย อ่ะ ลองดูนะครับ คลิกขวา run ชึบ อ่า นี่ มาแล้ว หนึ่งร้อย เห็นไหมครับ ทำซ้ำด้วยคำสั่งแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บรรทัด ห้า บรรทัดกับอันนี้นะครับนะถ้าผมอยากได้ใหญ่กว่านี้ ผมก็บอกว่าเอา สองร้อย คลิกขวา run แบบนี้ นี่นะครับ สี่เหลี่ยมก็จะใหญ่ขึ้นเป็น สองร้อย นะครับ คราวนี้ในหนังสือในส่วนของการทบทวนเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการรับค่ามาอีกนะครับ ก็คือค่าไซส์อ่ะ อันนี้ผมลบ สองร้อย นี้ออกแล้วผมบอกว่าเป็นไซส์แบบนี้ อ่ะ คราวนี้ในการรับค่าตอนนี้มันยังงงว่าไซส์เนี่ยคืออะไรนะครับ เราก็บอกว่า size s i z e ต้องเขียนก่อนนะครับ size เท่ากับการรับค่าเป็นตัวเลขก็คือ int integer นะครับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ input นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไป อ่ะฟันหนู double quote นะครับ double quote ก็บอกว่าใส่ความยาวของเส้น อ่ะ แล้วผมก็ใส่ colon เข้าไปหน่อยเพื่อความสวยงามแบบนี้นะครับ เพราะนั้นไซส์ตัวนี้ก็จะมาเป็นค่าตัวนี้นะครับ ค่าตัวนี้ก็จะส่งกลับไปที่ไซส์ตัวนี้ แล้วก็มาส่งมาที่ forward ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับอ้าวลองดูนะครับเป็นยังไง คลิกขวา run นะครับ เขาก็บอกว่าให้มีความยาวเส้นเท่าไหร่ อ่าผมใส่ไปสัก สามร้อย ก็กด enter ฟึบ นี่ ก็จะมาขึ้นฝั่งนี้เห็นไหมครับ นี่ สามร้อย ก็ยาวปื๊ดเลย นี่เห็นไหมครับ จบ คลิกหนึ่งครั้งออกเห็นไหมครับ ผมสั่ง run ใหม่ อ่าเอาความยาวเส้น ห้าสิบ enter นะครับ นี่ เส้นก็จะเหลือแค่นี้แล้ว สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทบทวนนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ